สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านหนองหว้า โรงเรียนขนาดเล็กที่แสนอบอุ่น ห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ และมีสวนทุเรียนนับพันไร่ ในตำบลตลิ่งชัน ตำบลทุเรียนพันล้าน และพบกับเช้าวันเปิดเทอมอันแสนสดใสของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองหว้า มาโรงเรียนอย่างมีความสุข ปลอดภัยหายห่วง เพราะโรงเรียนของเรามีมาตรการการดูแลความปลอดภัยของนักเรียนตั้งแต่ประตูโรงเรียน และยังมีคุณครูยืนต้อนรับนักเรียนที่น่ารักของเราในทุกเช้า มีบรรยากาศที่ดี สภาพแวดล้อมที่สะอาด สะดวกและสบาย เตรียมพร้อมสำหรับนักเรียนของเรา ขณะนี้เวลา 8 นาฬิกา นักเรียนของเราก็มีการทำกิจกรรมหน้าเสาธง
สงบนิ่ง
สวัสดีครับ กับผม นายทิกีสมัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหว้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4 โรงเรียนบ้านหนองหว้า ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลตลิ่งชัน อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ข้อมูลบุคลากร โรงเรียนบ้านหนองหว้า มีบุคลากรทั้งหมด 9 ท่านด้วยกัน ประกอบด้วย 1. ผู้อำนวยการโรงเรียน 1 ตำแหน่ง 2. ข้าราชการครู 4 ตำแหน่ง พนักงานราชการ 1 ตำแหน่ง เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 ตำแหน่ง ครูอัตราจ้าง 1 ตำแหน่ง และราชการภารโรง 1 ตำแหน่งครับ ครับ และนี่คืออาคารเรียนที่ 1 ของเราครับ ครับ และนี่คืออาคารเรียนที่ 2 ของเรานะครับ
อีกทั้งโรงเรียนของเรายังมีการให้ความรู้ในการจัดการคัดแยกขยะให้ถูกวิธี และยังมีโครงการลูกหว้าตาวิเศษในการคัดแยกขยะเพื่อนำไปขาย และยังมีเวลาให้นักเรียนของเราได้พักเบรก รีแลกซ์ เติมพลังนมให้แก่ร่างกาย และยังส่งเสริมโภชนาการทางด้านอาหาร ส่งเสริมให้ร่างกายนักเรียนของเราแข็งแรง เรียกได้ว่านักเรียนของโรงเรียนเรามีความสุขทางด้านการกินและโภชนาการเอามากๆ เลยนะครับ ดื่มนมเสร็จแล้วก็อย่าลืมทิ้งขยะให้ลงถังและถูกประเภทด้วยนะครับนักเรียน เพื่อจะได้นำไปบริหารและจัดการขยะต่อไป อีกทั้งยังมีการให้ความรู้เรื่องภัยธรรมชาติ และการรับมือกับอากาศร้อนและฮีทสโตรกให้แก่นักเรียนของเราอีกด้วย และยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษา ให้นักเรียนได้ตระหนักถึงผลกระทบของบุหรี่ไฟฟ้าที่มีผลต่อร่างกายและกฎหมายของบ้านเรา
ข้อเสียอันเนื่องมาจากบุหรี่ จะมีคนคิด innovation ทำยังไงให้
แป๊บเดียวก็ถึงเวลาพักแล้วครับนักเรียน และพี่เขียวแม่ครัวคนสวยของเราก็ทำอาหารไว้พร้อมสำหรับนักเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หยิบช้อน หยิบจาน และพร้อมใจมารับประทานอาหารพร้อมกันที่โรงอาหารโรงเรียนบ้านหนองหว้า นับได้ว่าโรงเรียนบ้านหนองหว้าของเรา อุดมไปด้วยโภชนาการทางด้านอาหารที่สมบูรณ์แบบ มีเมนูอาหารถึง 3 เมนู ของหวาน 1 เมนู นักเรียนโรงเรียนของเรารับประทานอาหารอย่างมีความสุข และอิ่มท้องในทุกมื้อ รับประทานอาหารเสร็จแล้ว นักเรียนของเราก็ไม่ลืมล้างภาชนะให้สะอาดและจัดเก็บอย่างปลอดภัย และมีบริการห้องน้ำที่สะอาด สะดวกและสบาย ให้เหมาะสมกับเป็นสุขาดีมีความสุข และนักเรียนของเรายังมีน้ำดื่มที่สะอาดจากน้ำดื่มชุมชน Bannongwha น้ำดื่มที่ได้มาตรฐานผ่านเครื่องกรองที่มีคุณภาพ และโรงเรียนของเรายังมีการติดตั้งกล้อง CCTV เพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับนักเรียนของเราตลอด 24 ชั่วโมง มีการจัดสรรอุปกรณ์การเรียนและเครื่องแบบนักเรียน ให้นักเรียนของเรามีความพร้อมในการศึกษาทุกเมื่อทุกเวลา และมาด้วยร่างกายอันสะอาดสดใสพร้อมชุดที่สวยงาม ต้องขอบอกเลยว่าก่อนจะเปิดภาคเรียนของเรา คุณครูและผู้บริหารได้เตรียมความพร้อม รอรับนักเรียนของเราอย่างเต็มที่ มีการประชุมวางแผนการดำเนินงาน การเตรียมความพร้อมในทุกฝ่าย และเพื่อต้อนรับนักเรียนของเราให้มาโรงเรียนอย่างมีความสุข
โรงเรียนบ้านหนองหว้า พร้อมที่จะพัฒนาการศึกษา และเป็นองค์กรการเรียนรู้เคียงคู่กับชุมชนครับ
หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่ หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ ก็คงไม่เกินมือเรา